เพชรพารวยสวัสดีครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ งวดที่3งวดแรกเข่า90งวดที่2หลุดพี่น้องหลุด เลขมันออก เลขบนนั้นออก552เลขล่างออก25นี่ของมือวันพุธที่24ของอาจารย์ไก่นี่พี่น้อง เขาเลขวิ่งเลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง แอดก็บอกแล้วว่า มักศูนย์ก็รูดศูนย์มักสองก็รูดสองไปโลดพี่น้องเห็นบ่ ถ้าเขารูดสองนี่บนล่างไปกลับนี่เขาก็เข่าทั้งบนทั้งล่างนี่เห็นบ่ของเพิ่น เข่าสองนะพี่น้อง วิ่งรูดเพิ่นเข่าสองมาทั้งบนมาทั้งล่าง แต่จับคูณบ่เข่าของเพิ่นนั้นมีแต่26เลขมันมีแต่26 27 29 23ก็มี เลขมันออก2552ขามหัวไว้มัดพี่น้องเพราะว่าเลขมันออกตัวเดียวบนก็ออก52ล่างก็ออก25ออก25บนแล้วก็ออก26ล่าง27ล่างก็ยังไข่เนาะพี่น้องเนาะก็ยังกี่เข่าแน่มันบ่เข่า เลขมันออกตัวเดียว2552แต่เลขวิ่งรูดของอาจารย์ไก่นี่เข่าทั้งบนทั้งล่าง เอามาตามงวดที่3กันพี่น้อง มาตามงวดที่3กัน งวดนี้งวดที่3แต่รัฐบาลไทยของเพิ่นก็แม่นได้อพี่น้อง หลักสิบหลักหน่วยของเพิ่นแม่นอยู่ได้อพี่น้องเลขหลักสิบของเพิ่น จากหลักสิบหลักหน่วยวานแม่นอยู่ล่ะคันจำบ่ผิดเพราะว่ามันลงไปแต่ต่องวดพุ่น ของอาจารย์ไก่ แต่รัฐบาลไทยเพิ่นก็7งวด8งวดบ่ รัฐบาลไทยของเพิ่นเท่าใด งวดที่8หลุดบ่ หลักสิบของเพิ่น แม่นเด้อาจารย์ไก่นี่ ลาวพัฒนานี่ก็ถือว่าแม่นในเลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่างนี่เลขวิ่งรูด ลืมมือแล้วมิตรเว้า วันศุกร์ ศุกร์ที่26 เมษายน67ถ้าเฮาวิ่งถ้าเฮารูดนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างของอาจารย์ไก่งวดที่ผ่านมาก็ได้ ลาวพัฒนา
เอาข้าวกับไข่กับเอากับปิ้งหมูมากินไปลูกไป กินแล้วเอายามาให้กิน แต่ก็เยี่ยมคนละอัน
งวดแรกเข้า94งวดสองหลุดงวดสาม อันนี้คืองวดที่สามนะพี่น้องเด้อของอาจารย์ไก่งวดนี้เป็นงวดที่สาม มาเบิ่งกี่เดือนต่อวะ งวดที่สาม วิ่งรูด วิ่งรูดบนล่าง วิ่งรูดบนล่าง ห้ากับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งรูดบนล่างนี่5กับ9วิ่งรูดบนล่าง5กับ9ชัดเจนเยอะเนาะพี่น้องเนาะมาถึงติดกันกันเลย ก็5กับ9ส่วนจับคู่50 51 53 54 53 54 90 91คือเก่าพี่น้องเก้าคู่เก้าคู่บนล่างไปกลับคือเก่า 91 92 93 94เพิ่นก็ให้เก้าคู่เก้าหางคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเก้าเก้าคู่บ่มีตัวเน้นพี่น้องมักหาก็รูดหามักเก้าก็รูดเก้าเพราะว่าเลขวิ่งรูดของเพิ่นงวดที่แล้วมาทั้งบนมาทั้งล่าง2บนออก52ล่างออก25บ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อบ่มีตัวเน้นเลขมันมี2หลักวันศุกร์ที่26 เมษายน 2567ลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่งวดที่3เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่3งวดแรกเข่า90งวดที่2เข่าตะเลขวิ่ง ลูดเข่าตะ2งวดนี้เป็นงวดที่3วิ่งลูดบนล่าง5กับ9ส่วนจับคู่นี่ก็คือ50 51 53 54บ่มีแต่52ตัวนี้90 91 92 93 94 9คู่9หางบนล่างไปกลับพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง มันบ่มักก็ผ่านได้เอาขอให้พี่น้องโชคดีมันมาแห้งๆปังๆกันเอาขอบคุณอาจารย์ไก่หลายๆครับผม มื้อแลง สองทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งปังๆกันสุขผู้สุขคน เอามื้อแลงพ้อกันกับไลฟ์สด เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม